สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โฟกัสค่ะแล้วก็พี่ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะ ทุกคน
สวัสดีครับผม
โอเค
วันนี้นะคะเรานะคะจะมาเล่น Free Fire กัน
ครับผม
วันนี้นะคะเรานะคะจะมา1-1กับพี่ฟิล์มกันนะคะ ทุกคน
เหรอ
ซึ่งคลิปที่แล้วนะคะ ที่โฟกัสนะคะได้1-1กับพี่ฟิล์มไปเนี่ยคือโฟกัสนะคะ เป็นผู้แพ้ค่ะทุกคนและคือโฟกัสก็ต้องโดนลงโทษในการทาว่าตัวเขียวนะคะ
อ๋อ ตัว
หน้า
ทุกคน
เขียว
เขียวเลยใช่ไหมการคลิปครั้งนั้นแล้วครั้งเนี้ยโดนอะไรคนแพ้
ใช่ค่ะคือ คือ ไม่โดนโฟกัสแบบอยากมาแก้มือเฉย
โอ้โห
โอเคโอเคเอา
โอ้ยต้องโดนแป้งโดนอะไรหน่อยมั้ง
แล้วเผื่อโฟกัสชนะฟิล์มไงเอ้ย
ๆเอาเหรอ
เอาไม่ก็ได้ดึกแล้วดึกแล้ว
โอเคโอเคโอเค
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวโฟกัสจะสร้างห้องก่อนเลยนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าการฝึกฝนของโฟกัสจะสามารถที่จะมาเอาคืนพี่ฟิล์มได้หรือเปล่านะ
ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับผม
ลุย
ไปยัง
หุยมาแล้ว หุย หุย
จะเอาคืนได้ไหมนะ จะทำได้ไหม
เฮ้ยเข้ามา
หุย
ทำได้
มาแล้วมาแล้ว
แล้ว มาแล้ว
ไป ทำได้หรือเปล่าเอ๊ะเอ๊ะเยอะเอ๊ะบ๊ะบ๊ะบ๊ะ
เราจะแข่งกันทั้งหมดใครถึง7คิวได้7ครั้งก่อนคนนั้นเป็นฝ่าย
กดผิด
ใช่ค่ะอันนี้โฟกัสเล่นใน
ชนะ
Free Fire Max นะคะทุกคนเห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดใครเล่นใน Free Fire Max จะลากหัวง่ายขึ้นอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะทุกคน
มาเล่นในแม็กเหมือนกัน
จะสามารถที่จะเอื้ออำนวยให้โฟกัส สามารถแก้แค้นให้ฟิล์มคืนได้หรือเปล่านะเรามาจับตาดูกันนะ จับอย่างนี้นะจับอย่างนี้จับอย่างนี้ หยอกหยอกหยอก
อุ้ย
ตอนนี้
ใส่ อ่ะ
พี่ฟิล์มก็
เดี๋ยวเรามาบุกถามพี่พิมพ์มาเนี่ยไม่อยู่
ตอนนี้ฟิล์มต่อให้เรานะให้เราเห็นจอพี่ฟิล์มนะแต่โฟกัส
ไม่รู้จะแพ้หรือเปล่า
แต่พี่ฟิล์ม
ก็ไม่ได้มองก็ไม่ได้มองใช่ไหม
เดี๋ยวฟิล์มไม่เห็นจอโฟกัส
ฮะก็ไม่ได้มองใช่ไหม
มอง
<laughs> โอ้โฟกัสมาแบบว่ามั่นใจอ่ะ
คือโฟกัสแบบว่าเล่นแบบโฟกัสยังตายบอกไม่เป็นเลยทุกคน
รู้สึกอาจจะตั้ง ice wall ช้ากว่าปกติเนี่ย
เฮ้ยทุกคนโฟกัสกลัวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตอนนี้วง บีบ ตอนนี้สองพี่น้องกำลังตีอย่างสนุกสนาน ตอนนี้โฟกัสหลบหลบซ่อนซ่อน ตามด้วยพี่ฟิล์มกำลังซ่อนซ่อนหลบหลบ
ใช่อุ้ยอุ้ย
แล้วก็ยิงตูดพี่ฟิล์มไปหนึ่งทีนะ พี่ฟิล์มก็เล่นจะเอ๋ โดดโอ้
โอ้ย
พี่ฟิล์มแพ้ไปแล้วครับหนึ่งตานะ
โอ้โห โอ้ย
จากการวิเคราะห์แล้วพี่ฟิล์มน่าจะอ่อยเหยื่อให้หนึ่งครั้งนะ
ไม่ครับ ไม่นะ
ดูแล้วตาต่อไปโฟกัสต้องเตรียมตัวให้ดีนะ
ผมพลาดอันเนี้ย
เรียมตรุรัวให้ดี
พี่ฟิล์มเอาคืนแน่เอาแล้ว
เอาคืนแน่
ขอพรกันอาจุบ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 
วันนี้คือพิธีกรรมในการขอพร
อาจุบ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 
โฟกัสตั้ง ice wall เป็นระยะระยะนะ
ติดได้ว่าตัวเอง
โอ้โห พี่ฟิล์ม
เอ้ยไม่แล้ว
บอกได้เลยว่าฟิล์มส้มอย่างเดียวตอนนี้
ใช่ฟิล์มไม่เน้นระยะใกล้ เฮ้ยของช้า
ตำแหน่งที่พี่ฟิล์มอยู่นี่สามารถยิงโฟกัสได้เลยนะ
เฮ้ยทุกคนตอนนั้นโฟกัสจำได้โฟกัสแพ้ด่านนี้
เอาแล้วตั้ง ice wall โลกเลยทีเดียวตอนนี้ ที่แน่พี่ฟิล์มตั้งป้อมซุ่มแล้วตอนนี้ บอกเลย จะบอกให้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พี่ฟิล์มโดนวงบีบเข้ามานะ โฟกัสใช้ความสูงนะในการค้นหา แต่ก็ไม่สามารถยิงพี่ฟิล์มได้สักครั้ง เหมือนตาแรกที่สามารถยิงตูดได้ก่อน ตอนนี้ยิงไม่ได้เลยทีเดียวเชียว
หากันไม่เจอหากันไม่เจอ
มึงบิวแล้วจ้า
บอกให้เลยนะพี่ฟิล์มมีเซอร์ไพรส์
โอ้โหย ไอ้ลูกทอง
เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยคิว 2
เอาพี่ฟิล์มใช้ AW เหรอ
เออ
เป็นไปได้ไงเพื่อนโห ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับสองตาติดนะพี่ฟิล์มจะสามารถเอาคืนได้หรือไม่
เราก็ใช้เป็นทอมสัน
ไข่พี่ฟิล์มจะแตกหรือไม่นะ
ฮะ
จะตีไข่แตกนะได้หรือไม่นะ
แบบว่าจะมีโอกาสพลิกชนะไหม
อ๋อนี่มันก็ได้2 คิวแล้วนะทุกคน
เอออย่าเพิ่งดีใจมีทั้ง7คิวมีทั้ง7แต้มอ่ะก็เพิ่งได้2แต้มเอง
อ๋อ
ดุนดาบุญดาบุญดุดาบุญเดี๋ยวโฟกัสโดนหัวแตกอีกทุกคน
น่าจะเช่า
พี่ฟิล์มจะสามารถทำดิวได้หรือไม่
ตายวาชัวเป็นหนึ่งสเต็ป ไอบอที่โอ้ my god
ไอวอลนี้แบบ
นี่เป็นไงฟิล์มไม่มีไอวอลทำไมหรอ
โลกอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ ย
เปลี่ยนปืนเปลี่ยน
เฮ้ยพี่โอ้ พี่ฟิล์มสามแล้วนะสามติดนะเนี่ยทำได้ยังไงเนี่ย
เปลี่ยนปืนไม่เป็นน่ะ
โอ้
ไม่รู้ฮะเมื่อกี้เมาส์โฟกัสอันนั้นโฟกัสก็ลกอะไรทุกคนน่าได้เบื่อพูดไม่ถูกเลยเนี่ยทุกคน
โลกโลกโลก โอ้เป็นการแบบว่าเป็นไงไม่คาดไม่ถึงนะเพื่อนว่าเกมนี้สามารถพี่พิมจะแบบพลาดได้ยังไงนะ
ไปทุกคนเรามาต่อกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ เราจะหากันเจอหรือไม่ หรือยังไง เทียนไขกันไกลตะไบ นะครับ โอ้ ช่างเงียบเหงาเหลือเกินแบบนี้
เฮ้ย
เอาโดนแกพี่
โห โอ้โห
40พี่ฟิล์ม
อะไรเนี่ย
เฮ้ยอีกกี่ตาอีก4ตา
ทำไม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เท่าที่สังเกตนี่จะพี่ฟิล์มจะพลาดตอนหันมาตลอดเลยนะเนี่ย พี่ฟิล์มหันไม่ทันตลอดเลยนะครับเนี่ย
โหทุกคนทอมสันโฟกัสใช้ดีมาก ไป
ไม่รู้ว่าจะเป็นแผนพี่ฟิล์มหรือเปล่านะในการยอมแพ้ในครั้งนี้นะ
เฮ้ยโฟกัสรู้แล้วถ้าเกิดแพ้ครั้งนี้โฟกัสว่าเดี๋ยวให้พี่ฟิล์มหาตัวเขียวบ้างดีกว่า
นี่
อะไรเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้บอกไม่เอาไม่ใช่เหรอ
เอาแล้วเปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวโฟกัส
ได้กันได้
เดี๋ยวโฟกัสโดนแน่เลยดูแล้วเนี่ย
ได้กันได้ โอเคใครแพ้ทาตัว้เขียวนะ
โอ เอาแล้วพี่ฟิล์มเอาจริงแล้วบอกเลยโฟกัสพลาดแล้วไปบอกพี่ฟิล์มอย่างเงี้ยพี่ฟิล์มมาแล้วนะพอเห็นแวบๆแล้วนะ
ตรงไหนอะ
นั่นไง
อยู่ไหนอะ
หลัง
มาจากทางขวาแล้วก็อ้อมหลังมาบอกแล้วตดไฟทำพิษ
ทาตัวเขียวนะ
เปิดไฟทำพี่อุ้ยไม่เอาเลยไม่เอาแล้วเราเลย
เฮ้ยฟิล์มเอา
เอ้ยเอาแล้ว
แล้ว คนดูเขาบอกพูดไปพูดมาน่ะ
คนดูบอกว่าพี่โฟกัสอะไรครับเนี่ย
เอ้ย
ก็ได้เอาจริงก็ได้มาทุกคนเอ้ยเอาดีกว่าเปลี่ยนใจละจากสีเขียวเป็นสีทองบ้างดีกว่า
สีทอง
โอเค ใครแพ้หน้าทอง สวยจัด
รู้สึก ตอนนี้หัวใจโฟกัสเริ่มระทึกตึกตักตึกตักขึ้นมาทันทีนะเมื่อมีการ มีบทลงโทษขึ้นมาเนี่ย นี่ขนาดว่าโฟกัสเห็นจอพี่ฟิล์มนะครับเนี่ย ยังไงดียังไงดี จะลุยจะบุกหรือจะซุ่มดีโฟกัส
ลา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 
ตอนนี้วงเริ่มมาใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะ เวลาตอนนี้เหลืออีก56วิโอ้โหพลังลดไปเยอะเลยนะพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มพันยาได้นะตอนนี้ สมบูรณ์แบบด้วย
เออ
ตอนนี้อาจมีการ เซอร์ไพรส์เกิดขึ้น โอ้โหโอ้โหกระชั้นชิดกัน
แล้วพี่พิมพ์เหลือเท่าไหร่แล้วพี่พิมพ์เหลือ41เอง
ทำไมหนอ
โอ้โห
มีอะไรหรือเปล่า
ดูจากทรงแล้วโฟกัสต้องทาหน้าขาวแน่เลยทุกคน
แอปสะเทือนเชียว
หน้าทอง
บอกแล้วอย่าไปตาปีปี
โห
ไม่เป็นไรทุกคนมีปืนนี้ช่วยไว้
ปลุกใจเสือป่าจัดๆเอาแล้วโฟกัสจะสามารถแก้คืนได้หรือไม่นะ ตอนนี้ขนทั้งระเบิด M16 ลูกโม่ลูกซองไปเต็มที่นะโฟกัส
ให้พี่พิมพ์เริ่มเล่นจริงจังแล้วได้แมวแล้วได้ไหมเนี่ย
โอ้
ยอมแพ้ละ
ยไม่ได้แล้วเพื่อนเขาบอกว่าจะรอดูโฟกัสตาหน้าทองแล้วนะตอนนี้ เที่ยวรีบไปนะโฟกัส ต้องวางแผนดีๆนะ ตอนนี้
เห็นได้เห็นพี่ฟิล์มแล้ว
วงบีบเข้ามาในโรงงานแล้ว เลี้ยงดีๆเลี้ยงดีๆ เลี้ยงดีๆโฟกัส
อย่าเพิ่ง
วงก็บีบ
เฮ้ย เฮ้ยยิงได้ไง
ทีเดียวครับน้องๆโอ
ยิงได้ไงอ่ะโปรเปล่า
้
โปรเปล่าไม่ได้โปร
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับอธิบายหน่อยครับ
คือเมื่อกี้โฟกัสว่าโฟกัสตั้ง ice wall มิดแล้วนะทุกคน
ไม่ไง
โอ้ไม่มิดครับเดินออกมา
กระตั้งไม่น่าไงแล้วฟิล์มเห็นรูพอดี
อ๋อ
อ๋อ โฟกัสครับตอนนี้สถานการณ์ 4-3 แล้วนะครับ
<laughs>
เอาให้ต่อดิครับ จะชนะเขาไหมครับเนี่ย
แพ้แน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่แบบโอ้โฟกัสสู้ตายเลยไม่เอานะหน่อยเลยเหรอ ตอนนี้โฟกัสเปลี่ยนแผนใหม่นะครับผม โอ้โหโห อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหโห
เขาต้องอ้อมไปข้างหลังนะครับเนี่ยนานๆทีเนี้ย
อันมาหนึ่งนะคะ
เล่นกันอยู่บนหลังคาบ้านกันนะครับระหว่างหลังนู้นกับหลังนี้นะ จะสามารถยิงโดนกันหรือไม่นะ โอ้ยบีมตั้ง ยิงแบบ ตรงๆนิ่งๆเนียนๆเลย นี่ตึงกันจะจัดตึงกันจะจัดตึงกันจะจัดโอ้
โอ้โห
ย
หลบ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 
พี่ฟิล์มใช้ไอวอลบางตัวนะครับโอ้โหตอนนี้ยิงตูดพี่ฟิล์มกระหน่ำนะครับแล้วก็ทาง
โอ้โห โอ้โห
นี่เกิดถ้าเกิดพี่ฟิล์มหันมาได้นี่ครับอาจจะแบบโดนหัวได้นะโฟกัส
อุ้ย แพ้แล้วนะ
แผลอะไรแผลอะไรหึ
โฟกัสถือว่ายังไม่ห่างกันนะ
อุ้ยถ้าเกิดอีก 2แต้มโฟกัสชนะก็โฟกัสก็ชนะนี่
ก็ห่างไงหน่อย
อ้าวคนนั้นก็พูดอย่างนี้นี่
นี่ สองแต้มเดี๋ยวพี่ฟิล์มเอาจริงนะโอ้โห
คนนั้นก็พูดอย่างนี้นี่
ก็นั้นไงเออน่ารักน่ารัก
เรามาจับยายกันดูดีๆเลยนะ
จับตาดูดีๆนะหลอนๆ
ตอนนี้ พี่ฟิล์มคิวได้3ใช่ไหม
ใช่โฟกัสคิวได้5
แต่พี่ฟิล์มรู้สึกจะเปิดเกมเร็วนะเกมเนี้ยบอกก่อนเลยจากการฝึกฝนของพี่ฟิล์มนะครับวันหนึ่งมี24ชั่วโมงพี่ฟิล์มเล่นไป25ชั่วโมงครับไม่ต้องห่วง
ฮะ
ไม่ใช่ใช่ไหม โฟกัสระวัง อุ้ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตอนนี้โฟกัสแบบสมาธิดีมากเลยนะ นั่นเขาหาจังหวะข้างบนอยู่นะโฟกัสระวังเลยนะ
เฮ้ยเยอะ
โดดไหมโดดไหมไม่โดดนะโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ
เฮ้
้
ย
ย
วงมาแล้ววงมาแล้ว
พี่เหลือเท่าไหร่ครับเนี่ยดูยังไงเนี่ย ผมมองไกลนะพอมองไม่เห็นนะครับผม
โอ้โห โอ้โห
อะไรครับเนี่ยพี่ฟิล์ม
เศร้าเลย
ผมมา
เดี๋ยวอีกตาเดียวนี่ตาทองนะพี่ฟิล์มโอ้โห
อะไรครับเนี่ย แย่แล้วแย่แล้ว
เอาแล้วโอ้โห ประสบการณ์พี่ฟิล์มจะสามารถทำคะแนนได้พรวดพลาด ทีเดียวสี่ตาได้หรือไม่พี่ฟิล์ม
พวดพลาดอาบาตากาอาบาตากี้
นั่นสิ
สี่ตาน้องเหลืออีกตาเดียว โอ้ยรู้สึกเกมนี้จะพลิกหรือเปล่าเนี่ย
ทุกคน ลาลาลา
อารมณ์ดีอารมณ์ดีตอนนี้พวกอารมณ์ดี
เดี๋ยวจะลงอารมณ์ร้อนแล้วทุกคน
นี่นะเกิดโฟกัสยิงอีกครั้งเดียวนี่จะถือว่าเป็นผู้ชนะไปเลยนะครับ แต่ถ้าพี่ฟิล์มเอาจริงนี่เอาพี่ฟิล์ม
เอ้า โอ้โห
เราเตือนคุณแล้ว
แพ้
มา
โอ้โห
เดี๋ยวโฟกัสมาทุกคน
อะไร
โอ้ไวมากเลยโฟกัสโอ้เกมนี้พลิกผันครับ
มาแล้ว นี่ครับล้างแค้น
เกมนี้พลิกผันมากๆเลยนะ
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวโฟกัสมา
<laughs> นี่ไงภาพมันเหมือนมันสลับกันเลยนะครับทุกคน
เอาละครับ
โอ้โห
เยอะเยอะเยอะ
นะ ก็แพ้ครับผมโอ้ยโทษก็แพ้ครับ
พี่พิมพ์อ่อนให้โฟกัสปะเนี่ย
ไม่
พี่ไม่เป็นไทยเองพี่พิมพ์ไทยเองเลย
ก็ต้องทายเองอยู่แล้ว
อันนี้หน้าพี่พิมพ์เป็นสีทองนะทุกคน
ใช่ครับคราวนี้เรากันหน้าสีเขียวคราวนี้เป็นสีทอง
เอาลืมเปิดเถอะ
โอ้เป็นเกมที่พลิกล็อกกันมากเลยนะครับผม
มันเปิดจุกอะ โอ้โห
อุละละเอออุละอุละเออเออเออ
โอเค มา
อุละอุกะเออเออ
ทุกคน มาครับ อุ้ยโห
เลย
มันย้อยออกมาเลย
อย่างเหลวอะ
ทุกคนผมว่าผมต้องก้มหน้าเพราะว่ามันย้อยเอ้ย
พี่มาทานิดนึงก็ได้
ครับ
อุ้ยไม่เหมือนสลามเลยทุกคน
นี่
อิ๊วเหมือนพี่ฟิล์มพอกหน้าเลยอะ
หือกินไม่ไหวเลยอ่ะ
แล้วทาทั้งคอ
มันต้องเขย่าหน่อยป่ะครับพี่บีม
ใช่พี่ฟิล์มไม่ต้องเขย่า
หน้าทองเลยทุกคนโอ้โห
พี่ฟิล์มมาร์กหน้าเหรอ
เนี่ยมา
ไหนลองเขย่าเขย่าเขย่า
ท้าอีกเหรอ
พอแล้วพอแล้ว
มา
แค่นี้แหละทุกคน
อ่ะไหนหน้าทองเป็นยังไง
ทองไหม
ทอง
ทองหน่อย
โอเค ก็วันนี้ก็แพ้ไปครับ
ใช่ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะทุกคนถ้าอยาก
อารมณ์ดีอยู่คนเดียวเลย
ให้พวกเรานะคะมา1-1กันอีกนะคะเอ้ยถ้าเกิดใครนะคะอยากให้พ่อนะคะมา1-1
เฮ้ยไม่เอา
เล่น Free Fire กับพวกเรานะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะถ้าคลิปนี้ค่ะพวกเรา3คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดี
ไม่เอา
สวัสดีครับบ๊ายบ
ครับบ๊ายบาย
เย
าย
เ
้
โอ้โหไม่ได้อ่อนให้ทุกคน
เย้เย้